รู้ทันข่าวชาวร้อยเอ็ดวันนี้เสนอเรื่องธนาคารออมสินเตือนประชาชนอย่าเชื่อเพจปลอม ธนาคารออมสินชี้แจงกรณีที่มีกลุ่มมิจฉาชีพนำชื่อโลโก้ตลอดทั้งสินเชื่อของธนาคารออมสินไปแอบอ้างในรูปแบบต่างๆซึ่งสื่อเหล่านี้ไม่ใช่สื่อของธนาคารออมสินธนาคารไม่มีนโยบายในการให้กู้เงินผ่านแอปพลิเคชัน LINE และธนาคารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวใดๆทั้งสิ้น ซึ่งธนาคารได้มีการแจ้งเตือนประชาชนอย่างต่อเนื่องหากประชาชนสนใจใช้บริการสินเชื่อเงินกู้ขอให้ติดต่อใช้บริการได้ที่สาขาของธนาคารออมสินโดยตรงหรือศึกษารายละเอียดของสินเชื่อและผลิตภัณฑ์ต่างๆของธนาคารได้ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 1115